วิธีการนำสินค้าในแอป Youpik ไปโพสต์ขายใน Marketplace Facebook นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเลือกสินค้าที่เราจะนำไปขายก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะขายตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคลิกที่รูปภาพเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่พอดีของผมดาวน์โหลดไม่ได้ เราแคปหน้าจอเอานะครับ ทุกรูปเลยนะครับ แคปหน้าจอเสร็จนะครับ เราก็ไปเข้าที่ร้านค้า Marketplace Facebook นะครับ อันนี้ผมเข้าทิ้งไว้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเลือกภาพที่เรากำหนดมาเลยนะครับ รูปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เรากลับไปดูชื่อนะครับ เรามาตกแต่งนะครับ ราคาเฟอร์นิเจอร์นะครับ สภาพนะครับ ให้กดเป็นคำว่าสภาพใหม่เท่านั้นนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งที่เราต้องการขายนะครับ ผมต้องการขายจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าใครต้องการขายจังหวัดไหนก็เลือกได้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับ ให้ทุกคนกดค้างตรงรายละเอียดนะครับ แล้วจะขึ้นมาคัดลอกโค้ดสำเร็จนะครับ ให้เรา มาเขียนคำอธิบายนะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่งฟรีอะไรนะครับคำขาดแคลนนะครับ จากนั้นเราก็กดเสนอบริการจัดส่งนะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับ แล้วก็เผยแพร่ได้เลยนะครับ